เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกมเจ็ดบาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตแพทช์ใหญ่นะครับประจำเกมเจ็ดบาปซึ่งเจ็ดบาปเนี่ยเขาได้มีการ collab กับเกมต่อสู้ชื่อดังในตำนานนะครับอย่างเกม King of Fighter ซึ่งปีที่เขาเอามา collab เนี่ยก็จะเป็นปี เก้าสิบแปด ซึ่งปี เก้าสิบแปด เนี่ยเป็นภาคของยุคทองเลยของเกม King of Fighter นะส่วนเนื้อหารายละเอียดเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่า ถามว่าเคยเล่นไหมเคยเล่นนะครับแต่ว่าไม่ค่อยรู้หรอกพวกแบบตัวละครนี้ชื่ออะไรหรือว่ามีประวัติยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่ fanboy ไงแต่ว่าเคยเล่นนะใน Play วันนะซึ่งคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใน patch เนี้ยจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างแล้วก็มีตัวละครใหม่เป็นตัวอะไรบ้างอัปเดตแรกเป็น login event มาที่น้องนี่นะครับน้องอลิสตรงนี้เขาก็ได้มีการแจกตั๋วนะครับตั๋วกาชา King of Fighter ทั้งหมดสิบสี่ใบนะครับก็แจกตามวันอัปเดตที่สองเป็นอีเวนต์ของ King of Fighter นะครับซึ่งใน patch นี้จะมีด้วยกันอยู่สองอีเวนต์อีเวนต์แรกมาที่ตรงนี้นี่เป็นรูปเจ็ดแล้วก็ King of Fighter เก้าสิบแปด ซึ่งในกิจกรรม อีเวนต์ King of Fighter จะมีด้วยกันอยู่แปดกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกนี่ตรงนี้เป็น Quest Event King of Fighter มีอยู่ห้าภารกิจซึ่งผมทำไปแล้วภารกิจหนึ่งนะ Quest แรกอันนี้นี่คือ Quest Login Event สามวันนะครับ Quest สอง Clear Final Boss ลูเกานะครับระดับ Normal หนึ่งครั้งนะ Quest สามเป็น Quest ของน้องไม้นะครับเปิดการ์ดในกิจกรรมการ์ดนะครับสิบรอบ Quest สี่ Hawk Pass ก็ทำภารกิจ Hawk Pass ถึงเลเวลห้า Quest ห้าเคลียร์เนื้อเรื่อง King of Fighter นะครับหนึ่งรอบซึ่งใน patch เนี้ยมันก็จะมีพวก Quest เนื้อเรื่องของ King of Fighter collab กับเจ็ดบาปซึ่งตัวดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นพวกชินนะเป็นชินแล้วก็วาเลนติน้องลิเลียอ่าพวกตัว original ของเกมนะซึ่งถ้าเมื่อท่านทำครบห้า quest เนี่ยท่านจะได้เป็นตั๋วสิบใบเลยนะครับตั๋วกาชา King of Fighter สิบใบกิจกรรมที่สองเป็นอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมเปิดการ์ดตอนก่อนเริ่มเนี่ยจะมีให้เลือกนะครับจะมีรางวัลให้เลือกสองรางวัลเมื่อท่านเลือกรางวัลนะครับมันก็จะให้ท่านไปสุ่มแต่ผมแนะนำว่าให้ท่านเปิดครบยี่สิบใบเลยนะครับมันจะคุ้มนะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยจะ drop กุญแจได้ทั้งหมดยี่สิบดอกนะครับมันก็พอดีตอนหนึ่งหน้าซึ่งกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมดสิบหน้านะครับนี่ตรงนี้นะครับท่านก็เล่นทั้งหมดสิบวันก็ได้ตอนนี้ผมก็เลือกเป็นสร้อย เอส เอส อาร์ ก็ได้มาแล้วพอท่านเลือกของรางวัลที่ถูกต้องเนี่ยท่านก็จะสามารถไปหน้าต่อไปได้กดตรงนี้นี่แต่ว่าผมไม่กดนะแล้วก็ถ้าเมื่อท่านทำครบสิบหน้าเนี่ยท่านก็จะได้ skin ของน้องอาเทนาไปส่วนกุญแจที่ใช้เปิดก็หาได้ตามด่านทั่วไปนะครับกิจกรรมที่สามเป็นเนื้อเรื่องของ King of Fighter นะครับเนื้อเรื่องนี้ก็จะมีพวกแจกเพชรแต่ว่าผมเคลียร์ไปหมดแล้วนะแล้วถ้าเมื่อท่านทำเนื้อเรื่องเสร็จมันก็จะปลดล็อกโหมดนี้นี่เป็นกิจกรรมที่สี่ตู้เกมเมื่อท่านกดเข้าไปนะครับตอนนี้ผมมีอยู่เจ็ดเหรียญนี่เมื่อท่านกดเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกอยู่สามระดับ normal hard แล้วก็ extreme เราก็กดเข้าไป hard แล้วกันพอมาอยู่ในหน้านี้มันก็จะให้เลือกคือมันจะให้เลือกว่าท่านจะใช้ทีมไหนลงอันนี้เป็น King of Fighter นะครับอันแรกอันสองเป็นเจ็ดบาปนะครับเราเจ็ดบาปทั้งหลายอันสามเป็นสิบบัญญัติก็คือมีพวกเซลดิตมีพวกเอทราซ่า อันสี่เป็นแก๊งเจ็ดภัยพิบัติ อันที่ห้าเป็นพวกอ่าดาวลูกไก่นะครับอืมหกดาวลูกไก่ อันที่แปดเป็นกลุ่มของดอรอนะครับใช่ไหมอันนี้จำไม่ได้แล้ว แก๊งอะไรนี้แก๊งอะไรเซเดอร์ ถัดมาก็จะเป็นแก๊งของอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็จะมีสามชา <laughs> สามชาพาเพลิน แล้วก็จะมีแก๊งผู้หญิงนะอันนี้ อ่าโอเคก็มีประมาณนี้นะครับอืมเยอะนะเยอะ แต่ผมจะเลือกสักอันหนึ่งเอาเป็นแก๊งสิบบัญญัติละกันนะอ่ะ นี่นะครับ มันก็จะมีบอกว่าทั้งสามตัวละครเนี้ยจะมีการันจะมีมอนสปิดแล้วก็เซลดิต ทั้งสามตัวเนี้ยท่านต้องเล่นคือมันจะให้ใช้สามตัวเนี้ยผ่านด่านแล้วถ้าเมื่อท่านเคลียร์ quest นี้เสร็จแล้วเนี่ยท่านจะได้หกเหรียญนะครับหกเหรียญแดงเอาไปแลกของรางวัลได้ กดเข้าไปนี่นะครับยืนยัน ซึ่งในหน้านี้มันก็จะเป็นพวกเนี่ยเหมือนกับการชิงแชมป์นะก็สู้ๆไปนะครับตามสายแล้วก็ไปชิงแชมป์ ผมต้องบอกเลยว่าอีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์ที่บังคับให้ท่านปั้นตัวพวกเนี้ยการันมอนสปิดแล้วก็เซลดิต ถ้าท่านไม่ปั้นก็ลงได้แต่ว่ามันจะกากไง <laughs> เออเลเวลหนึ่งอย่างเงี้ยการันอย่างเงี้ยเลเวลหนึ่งอย่างไก่นะครับแปดร้อยโจมตี อีกฝ่ายนี่โจมตี สองพัน นะมันก็จะเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะครับอืมมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆท่านก็ต้องปั้นการันนะครับการันฟ้าก็ได้อะเนี่ย นะ สองพันห้าร้อย นะครับโจมตีซึ่งโหมดเนี้ยมันจะเป็นโหมดแบบไม่นับของนะ แต่ว่าในกรณีที่ท่านไม่มีตัวนะครับก็สามารถยืมได้โดยใช้ห้าเหรียญในการเล่นนี่ ท่านก็จะเสียห้าเหรียญ สองตัวก็สิบเหรียญนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าไปใช้ถ้าไม่จำเป็นคือท่านต้องไม่มีตัวจริงๆอ่ะเออถึงจะใช้ได้ถ้าท่านมีตัวแล้วเนี่ยท่านไปปั้นดีกว่านะครับอืมจะคุ้มกว่า อ๋อนี่ลืมบอกถ้าสมมติว่าท่านเลือกไปแล้วนะครับว่าท่านจะลงอันเนี้ยเออเป็นสิบบัญญัติแล้วก็เป็นระดับ normal หรือว่าระดับ hard extreme มันก็จะไม่เสียเหรียญแต่ว่าถ้าท่านกดเข้าไปแล้วก็ถ้าไม่เลือกอะไรเลยนะครับมันจะเสียเหรียญหนึ่งเหรียญฟรีๆอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ กิจกรรมที่ห้า Final Boss ลูกันนะครับ เจ้าโอเมก้าลูกันก็เป็นตัวละครเป็นบอสนะครับเป็นบอสของ King of Fighter ตัวโกง ถามว่ายากไหมก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ลงแต่ว่าถ้า Final Boss เป็นสีเขียวเนี่ยอาจจะต้องใช้ทีมสีแดงลงอย่างพวกดัสมานแดงนะครับเกาเทอร์แดง มันก็จะมีอันดับเหมือนกับ Final Boss ทั่วไปนะครับนี่ นะเป็นอันดับเลย เมื่อท่านทำครบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับจะได้ skin ของโอเมก้าลูกันเป็น skin หมัดนะ เนี่ยเออจริงนะครับ จะมีดัสมานแดงจะมีเกาเทอร์แดงมีเซดิตแดงแล้วก็จะมีตัวของลุง ลุงชื่ออะไรวะ ไอ้ลุงแดงอ่ะไอ้ลุงไอ้ลุงตัวโกงอ่ะชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ส่วนใน shop เนี่ย ก็จะเป็นพวกเนี้ยอ่า เหมือนกับ Final Boss ทั่วไปนะจะมี skin ของลุงให้แลก กิจกรรมที่หก PVP เมื่อเราชนะ PVP หนึ่งรอบจะได้หนึ่งแต้มตรงนี้ เมื่อเก็บครบตามที่มันต้องการเนี่ย จะได้ของรางวัลนะครับ อย่างสามแต้มก็จะเป็นสร้อย หกแต้มก็จะเป็นหินม่วง เอาไว้อัพอุปกรณ์ แล้วก็จะมีทั่งนะครับ เมื่อครบเก้าแต้มแล้วก็สิบสองแต้มจะได้เป็นเหรียญลุ้งสามเหรียญ แล้วก็สิบห้าแต้มจะได้เป็นเพชรสามเพชร มันมีอยู่สองหน้านะครับ อันนี้เป็นรอบแรกก่อน หมดวันที่สามสิบก็คือเจ็ดวันนะหนึ่งอาทิตย์ พอไปถึงหน้าสองเนี่ยก็จะเป็นนี่นะครับ คือเปลี่ยนหน้าเลย แนะนำว่าในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยต้องลงให้ครบสิบสองรอบขึ้นไปแล้วก็ชนะนะ กิจกรรมที่เจ็ดจะเป็นแลกเปลี่ยน Exchange นี่ ซึ่งเหรียญสีแดงก็หาได้จากนั่นแหละนะครับ ไอ้ตู้เกมนะ ก็จะมี skin ของน้องอาเทนา แล้วก็ มีเคียวนะครับพระเอกของเรื่อง <laughs> มีพัดของไม้ด้วยนะครับ ก็คือมีครบแหละ เออ มีครบแหละ แต่ว่าบางตัวอาจจะไม่มีพวก skin ชุดนะครับนะ กิจกรรมที่แปด buff event ซึ่งสามอันเนี้ยก็จะมี drop นะครับ drop event เพิ่มขึ้น drop ของอีเวนต์เพิ่มขึ้น buff ที่สอง เพิ่มเปอร์เซ็นต์การอัพเวลเพิ่มขึ้น ส่วนอันที่สามเนี่ยคือการย่อยอุปกรณ์นะครับ โอกาสได้หินสีฟ้าเพิ่มขึ้นนะ อีเวนท์ที่สองเป็นอันนี้นะครับ กิจกรรม Hawk Pass ก็แจก skin ของน้องไมชิรานุอิ นี่ นี่นะครับ เป็น skin ของน้องไมมีพัด มีหัว แล้วก็ แล้วก็มีเป็นชุดนะครับ ชุดแฟชั่น ราคาก็อยู่ที่สามร้อยบาท ถือว่าคุ้มนะ พวก Hawk Pass นะครับ ถ้าใครที่ไม่สายเติมเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ อัปเดตที่สามนะครับ เป็นตัวละครใหม่สี่ตัวของ King of Fighter ซึ่งตัวแรกก็จะเป็นน้องใหม่ น้องใหม่ชิรานุอิ สีฟ้า บอกเลยว่าเซ็กซี่จัด <laughs> เป็นหนึ่งในตัวละคร King of Fighter ที่ที่หนุ่มๆหลายคนแบบต้องร้องว้าวจากชุดของนางนะครับ คือมันแบบมันโอเวอร์ว้าวมาก <laughs> skill แรกของน้องไมเนี่ยขั้นแรกนะครับ ตีเดี่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเกณฑ์ ulti หนึ่งลูกของเป้าหมาย ขั้นสองเนี่ยจะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดเกณฑ์ ulti หนึ่งลูกเหมือนเดิม แต่เมื่อขั้นสามเนี่ยความแรงก็จะเพิ่มเป็น สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดเกณฑ์ ulti ของเป้าหมายนะครับสามลูก คล้ายๆ skill ของน้องเดลิเขียวเลยใช่ไหมคล้ายๆกันหรือเปล่า หรือใช่ <laughs> skill สอง ตีหมู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแรงตาม buff บนหัวของน้องใหม่ buff ละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับ skill ของป่าแดง แต่ว่า skill เนี้ยของน้องใหม่เป็นตีหมู่ ขั้นสองความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นสาม ความแรงก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น skill ที่ถือว่าแรงนะ ถ้าทีมท่านเล่นสาย buff อะอย่างทีมอาร์เธอร์แดงอย่างเงี้ย ผมว่าเอามาแทนป่าได้เลย เป็นน้องใหม่ที่แรงมาก skill ulti ตีเดี่ยว หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแรงการ์ด skill ของตัวเองนะครับทุกใบหนึ่งขั้น ก็เมื่อตีไป เมื่อตีไปก็จะเพิ่มแรงการ์ด skill ของน้องใหม่ทุกใบในมือนะหนึ่งขั้น passive เมื่อแรงการ์ด skill ของนางมีการเลื่อนขั้น จะเพิ่ม basic stack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง turn เอาไว้ combo กับ ulti เมื่อนางไม้เปิด ulti ไปแล้ว แน่นอนนะครับการ์ดในมือจะเพิ่มขึ้นหนึ่งขั้น แล้วถ้าเพิ่มขึ้นหนึ่งขั้นเนี่ย stack พื้นฐานจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสอง turn มันก็เก่งนะ <laughs> มันก็เป็นตัวละครที่เก่งนะครับน้องไมค์เอามาแทนป่าได้เลยนะ เอาไว้ใช้ตบเกียร์ลอสเวนผมคิดว่าได้ เพราะว่าลอสเวนมันเป็นสีแดงไง ผมว่าน้องไมค์เนี่ยแหละ เอาไว้ตบ damage ก็แรง ulti combo กับ passive ด้วยลอสเวนนี่น่าจะแตกมาแรงมาก ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบนะ skill ของน้องก็เป็น skill ที่แบบเหมือนกับป่าแดงแต่ว่าเก่งกว่า ด้วยที่ตัวนางมี skill ลดเกจ ulti แบบเดี่ยวไง มันก็จะตีเข้าแรงกว่าป่า ซึ่งป่าแดงเป็นแบบหมู่ใช่ไหมมันก็ตีเข้ายากถ้าเปิดโล่นะ ถ้าเจอโล่ของเมอร์ลินเขียวหรือว่าเป็นโล่ของน้องลิสสีฟ้าเนี่ยมันก็เจาะยากใช่ไหมก็ใช้เป็นน้องไม้เนี่ยแหละนะครับ เจาะไป รับรองว่าเข้าง่ายกว่าป่า
Okay.
ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะครับอาเทนาเขียวนี่ ก็เป็นหนึ่งในตัวละครสาวของ King of Fighter ที่หลายๆคนชอบเหมือนกันนะครับ เหมือนกับน้องไม้แต่ว่าน้องไม้อาจจะชอบมากกว่า เพราะว่าน้องไม้เซ็กซี่กว่าไงเออ skill แรกของน้องอาเทนาที่ขั้นแรกตีเดี่ยว สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ ที่ขั้นสองก็เช่นกัน แต่ว่าจะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าขั้นสามเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือว่าจะลบ stand ของเป้าหมายนะครับแบบเดี่ยว พร้อมสร้าง damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะ stun หนึ่ง turn skill สองที่ขั้นแรกตีเดี่ยว หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่ม damage แรงตามเกจ ulti ของเป้าหมายนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งลูก ถ้ายิ่งอีกฝ่ายมีเกจ ulti เยอะยิ่งแรงนะ ขั้นสองเนี่ยจะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ขั้นสามจะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็น skill ที่แรงนะ แต่ว่า late game อ่ะอีกฝ่ายมีเกจ ulti เยอะนะครับ แล้วก็ใช้ skill นี้กด damage ไป แต่ว่าถ้าต้นเกมอ่ะ skill นี้มันก็เป็น skill ที่ค่อนข้างเบานะครับ ulti ลบ stand ของเป้าหมาย พร้อมตีเดี่ยว เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ passive เมื่อทีมเราเก็บอีกฝ่ายได้ใน turn ของเรานะครับ ตัวนางก็จะทำการลดเกจ ulti ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดแบบหมู่สองลูก เป็น passive ที่ใช้ได้เฉพาะใน PVP เท่านั้น คือตัวละครอย่างอาเทนาเขียวเนี่ย จะเป็นตัวที่เอามาแก้ทางพวกเอเทโรซาเขียว เอามาลบ stand แล้วก็จะมี passive ที่ผมถือว่าเออเป็น passive ที่โกงดี คือการลดเกจ ulti ของเป้าหมายนะครับสองลูกแบบหมู่ด้วย ถ้าเล่นทีมสายลดเกจ ulti ก็ได้นะ อย่างทีมป่าแดงอย่างเงี้ย หรือว่าทีมพวกลิเลียฟ้าอย่างเงี้ยเออก็ได้ แต่ถ้าเทียบกับไมค์เนี่ย ผมอยากได้ไมค์มากกว่านะครับ ตัวที่สามเจ้าเคียวนี่ เคียวแดงก็เป็นพระเอกของเรื่อง King of Fighter skill แรกนะครับ ขั้นแรก ตีเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง debuff บนหัวของฝ่ายตรงข้าม ขั้นสองก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ขั้นสามเนี่ยจะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill สองขั้นแรกตีหมู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อ debuff เผาไหม้บนหัวของฝ่ายตรงข้าม ก็เหมือนกับ skill แรก แต่ว่า skill นั้นจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับ ต่อ debuff เผาไหม้ เหมือนกับ skill ของมอนสปีดแดง แล้วที่ขั้นสองจะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขั้นสามเนี่ย จะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับเจ้าเคียวก็น่าจะเหมาะกับทีมเผาไหม้นะครับ อย่างทีมอย่างทีมมอนสปิดหรือว่าจะเป็นทีมเมลัสคิวล่าแดง แต่ว่าตัวเคียวก็เป็นตัวละครที่โดนใบง่ายนะครับ เพราะว่าทั้งสอง skill เป็น skill damage ประเภทโจมตีทั้งสอง skill skill ulti ตีเดี่ยว สี่ร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะ debuff เผาไหม้สอง debuff นะครับสาม turn แบบหมู่ passive เมื่อเริ่ม turn ทุก turn จะ debuff เผาไหม้สอง debuff สาม turn แบบหมู่ แล้วก็จะลดความเสียหายที่ทั้งทีมได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง debuff เผาไหม้บนหัว ไม่รวม Raidboss นะ passive เนี้ย ซึ่งมันเป็น passive ที่ดีกว่า passive ประหยัดของเจ้าเมลัสคิวล่าอีก น้องเมลัสคิวล่านี่คือถ้าไม่ตีก็คือติดเผาไหม้ทั้งทีมเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้าม แต่ว่า แต่ถ้าเป็นเจ้าเคียวเนี่ยอีกฝ่ายโดนคนเดียวนะครับ เราไม่โดนนะ มันดีนะ เป็น passive ที่ดีนะ แต่ว่าต้องระวังคิงฟ้านะครับ คิงฟ้านี่คือลบกระจายแน่นอน แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับ จาก passive จาก ulti ผมถือว่าโอเคนะ เป็นตัวละครที่ดีนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนที่เล่นสายเผาไหม้เนี่ยก็ใช้ตัวเคียวเป็นตัวแจก debuff ได้ แต่ผมก็ยังอยากได้มาอยู่ดี <laughs> ถึงตัวเคียวจะเก่งก็ตามนะ ซึ่งตัวเคียวเนี่ยก็เป็นตัวที่เอาไว้สำหรับลงบอส final boss ลูเกาด้วยนะครับ ตัวที่สี่จะเป็นตัวลุงคนนี้นะครับโอเมก้าลูกัน ก็เป็นตัวโกงประจำซีรีส์ King of Fighter skill แรกของลุงแกเนี่ยที่ขั้นแรกนะครับตีหมู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะเพิ่มขึ้นสามเท่า แล้วก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ขั้นสอง ขั้นสามจะมีความแรงสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับ skill หนึ่งของดัสมานฟ้าเลยนะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทั้งเอฟเฟกต์แล้วก็พลังโจมตี skill สอง เป็น skill ประเภทโจมตี debuff นะ ที่ขั้นแรกนะครับ ตีเดี่ยว หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ขั้นสองความแรงจะเท่าเดิมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แต่ว่าขั้นสามจะตีเดี่ยวนะครับ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn skill ulti ตีเดี่ยว เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สนป้องกัน เป็น ulti ที่แรงมาก คือมันไม่นับป้องกันอ่ะ คือตีไปนี่เข้าเลือดเพียวๆเลย เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แรงมาก เผลอๆนี่คือแรงกว่าป่าเขียวอีก นี่คือ skill ขั้นแรกนะ อย่างแรงเลยนะครับ อืม ลุงลูเกานี่คือแบบ อืม มาโหดนะลุงนะ แต่ว่าในเกม King of Fighter ลุงแกก็โหดจริงอะ <laughs> passive เมื่อเลือดของลุงต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลบ debuff ทั้งหมดออก พร้อม heal เลือดเต็มหลอด แล้วก็จะเพิ่ม basic stack นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ passive นี้สามารถใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ ต่อการต่อสู้เท่านั้น สำหรับตัวละครของโอเมก้าลูกันเนี่ย เป็นตัวละครซีรีส์ King of Fighter แล้วก็เป็นตัวละคร collab ที่โกงมาก ขนาดซีรีส์ไททันยังไม่โกงขนาดนี้ อันนี้คือ King of Fighter ลุงโอเมก้าลูกันนี่คือโกงจัด มี damage ที่แรงมาก คือแรงมากๆนะครับ โดยเฉพาะ ulti ซึ่งตัวละครที่ผมอยากได้ใน King of Fighter เนี่ย อันดับหนึ่งคือลุงโอเมก้าเลย อยากได้มาก รองลงมาก็จะเป็นน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ แล้วก็อันดับสามนี่คือเคียวนะครับ แล้วก็อันดับสี่จะเป็นน้องอาเทนา นี่ก็คือสี่ตัวละครใหม่ของ King of Fighter ใน patch นี้ แต่ก็เสียดายที่ไม่มีอิโอรินะ เพราะว่าอิโอริเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับใน King of Fighter แต่ว่าในเกมนี้ไม่มี เสียดายอยู่นะ เออ น่าจะเอามาด้วยนะครับ อัปเดตที่สี่นะ จะเป็นตรงนี้นะครับ มาที่ Quest นะ จะเป็นในส่วนของหน้าต่างความสำเร็จของ Event King of Fighter นี่ นี่เลยนะครับ ซึ่งภารกิจพวกนี้จะมีด้วยกันอยู่ สามสิบห้า ภารกิจ เมื่อท่านทำครบท่านจะได้ สิบ เพชรไปนะ นี่ ครับ สิบ เพชรนะ อัปเดตที่ ห้า ก็อยู่ในหน้าต่างตรงนี้นะครับ มาที่ Patrol นะ นี่นะครับ คืออย่างเดิมเนี่ยท่านต้องกดทีละอันใช่ไหมมันเสียเวลามากตรงเนี้ย แต่ว่าเขาได้เปลี่ยนใหม่เป็นอย่างนี้นะครับ ท่านสามารถกด auto ได้เลย เป็นไงทุกท่านแป๊บเดียว เก้า ภารกิจไวเกิน มันก็ดีนะ มันน่าจะทำได้นานแล้ว คือถ้ากดทีละอันเนี่ยมันเสียเวลามาก ไอ้ส่วนของการ auto ส่งพวกตัวละครไปสำรวจเนี่ย ผมไม่ค่อยเข้ามากดเพราะว่ามันขี้เกียจ <laughs> พอมีระบบนี้เข้ามามันก็ช่วยได้เยอะนะ โอเค อัปเดตที่ หก นะครับ เป็น shop มาที่ shop ตรงนี้ อย่างแรกเลยนะครับ เป็น costume ใหม่ King of Fighter ในแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ สอง ชุดนะครับ ทั้งหมด แปด ตัว อย่างน้องไม้นี่คือ skin ชุดว่ายน้ำ เอาเรื่อง <laughs> อย่างที่ สอง เป็นแพ็กเกจ King of Fighter ก็เป็นแพ็กเกจใหม่นะ แพ็กเกจนี้ก็ เก้าร้อย บาท ก็จะได้เป็น สามสิบ เพชร แล้วก็บวกกับตั๋วการันตีตัวใหม่ หนึ่ง ตัวแน่นอน อย่างที่ สาม นะครับ เป็น coin shop ซึ่งหน้าแรกก็จะเป็นเหรียญลุง จะมีพวกตัวพิเศษให้แลก แล้วก็ไอเหรียญนี้หาจากไหน ไอเหรียญนี้หาได้จากเมื่อท่านเปิดตัวละครพิเศษซ้ำ สมมติว่าท่านขี้เกียจอัพ multi อยากได้ตัวใหม่ ก็ใช้เหรียญซ้ำนะครับมาแลก สามเหรียญพิเศษแลกได้หนึ่งตัว แล้วก็หน้าที่สามเนี่ย ก็จะมีเหรียญทองให้แลก เอาไว้หยอดตู้เกม แล้วก็มาถึงอัปเดตที่เจ็ดนะครับ เป็นอัปเดตกาชาใหม่ บอกเลยว่าถึงเวลาเกลือแล้วแหละ ก็เป็นกาชา Limited King of Fighter มีสองตู้นะ ตู้แรกใช้เพชรเปิดนะ ตู้ที่สองเนี่ย
私のかっこいい姿、
ใช้ตั๋วเปิดนะครับเป็นตั๋วการันตี
よーく見ときなさい。
จากแพ็กเกจที่เติม อืม ก็จะการันตีตัวใหม่หนึ่งตัวแน่นอน แบบสุ่มนะ แบบสุ่ม ส่วนคลิปเปิดกาชาเนี่ยก็จะมาในคลิปต่อไป ทุกท่านก็รอติดตามกันได้ บอกเลยว่าไม่เกลือ
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
โอเคนะครับ แล้วก็ใน patch นี้จะมีอัปเดตพวกยิบย่อยอีกต่างๆ มากมาย อย่างเช่น การ buff ตัวละครนะครับ หรือว่าจะเป็นการ buff skill แล้วก็เป็นตัว boss skill นะครับซีซั่นสอง คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ คือจุดขายของ patch นี้คือเป็นตัวละครใหม่ สี่ ตัว เป็นน้องไมค์เป็นน้องอาเทนานะครับ เคียว แล้วก็จะมีลุงลูกันนะครับ เป็น สี่ ตัวใหม่ของ patch นี้ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กด Subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปของผมสิ่งคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยครับผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม